ก็ไม่เคยโดนขอเป็นแฟนนะ
แล้วหนูไม่กล้าขอเขาอะ ส่วนมากพี่โดนขอผู้หญิงขอเป็นแฟนนะส่วนมาก
หนูก็ไม่เคยขอใคร
แล้วเขาก็ไม่ขอเรา
หนูไม่เคยคิดว่าหนูอยากขอใคร
แล้วเขาก็ไม่เคยขอเรา
ใช
เพราะว่าหนูคุยอะผิดวิธีเว้ย
่
การที่จะขอเป็นแฟนเนี่ยมันไม่ใช่แบบอยู่ดีขอเอ้ยเธอเป็นแฟนกันเราปะไม่ใช่นะเว้ยแล้วเราเธอชอบเขาไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูก็ไม่เคยแบบแม่หนูคุยกับใครหนูก็ไม่เคยคิดถึงตอนเป็นแฟนนะ หนูแค่อยากคุยไปเรื่อยถ้าวันหนึ่งไม่อยากคุยแล้วก็แค่เลิกคุยกันไป
โอ้โห อันนี้ผู้หญิงคิดอย่างนี้กันหมดเลยปะเพราะพี่เคยเจอนะ คุยกันสะสอไอ้กี่ปีวะปสองปสาม สองปีมั้ง แล้วเป็นแฟนกันประมาณ2 สัปดาห์ ไอ้กูจะรั่วเลย
อืม
มันแบบมันมีความสุขกับการเป็นคนคุยมากกว่าเป็นแฟนอะ
ใช่
แม่งมีนะเว้ย แต่ตอนมาเป็นแฟนจริงเสียงแม่งไม่พร้อมมันมันไม่เกี่ยวอะ
ตอนเป็นแฟนกันกับตอนเป็นคนคุยกันมันไม่เหมือนกันนะตอนเป็นคนคุยอะดีกว่า
เออใช่ทำไมอะ
ไม่รู้เหมือนกันก็เลยไม่เคยเป็นแฟนกับใครเพราะรู้สึกว่า
มันมันมันเหมือนมันเหมือนแบบว่าให้สเปซอะอะพูดพูดในมุมมองพี่มาที่พี่เคยเจอนะมันเป็นแบบถ้าเป็นคนคุยใช่ปะมันจะเป็นแบบไม่ค่อยกล้าทักแบบกล้าทักถี่เว้ย มันจะเป็น feel แบบว่าเกรงใจเว้ยแต่ว่าเราเป็นแฟนใช่ปะมันจะแบบไม่ค่อยเกรงใจกันอะ มันเลยแบบว่าทำให้เราอึดอัดไง แต่ว่าตอนเป็นคนคุยเนี่ยเวลาจะห้ามไปไหนเนี่ยห้ามไม่ได้แต่ตอนมาเป็นแฟนปุ๊บไม่ให้ไปก็คือ
เหรอ
มันทำให้แบบว่าห่างห่างออกไปแต่ละวันแต่ละวันด้วยนะ เพราะพี่ก็แบบเคยมีเหมือนกันไอ้แบบนี้แหละ เวลาเป็นแฟนมึงมาเหมือนแบบกูเป็นหมาอยู่บ้านอะไรเงี้ยไว้ก่อนเลย จริง เลยแบบไม่ค่อยมีด้วยมั้ง ทุกคนเลยนะตอนแบบตอนพี่แบบมีตอนพี่แบบว่า ตอนออกล่าแต่ก่อนอะแต่นี้ไม่ ก็ไม่ค่อยมีละ พี่ฟอร์ให้เรานะครับน้องกัสงั้นพี่ไปแล้วนะ
อ๋อโอเค
ไว้ถ้าหนูคิดถึงก็
โอเค
โอเคครับโอเคโอเคโอเค ปั่นเล่นได้เฉยนะครับ